เติมเกม Dragonnest M Classic ในราคาถูก เติมเข้าไวสุดๆ เติมเลยวันนี้ที่ Richmanshop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก หนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richmanshop ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง UgPhone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม เอาละครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragonnest M Classic นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีในการปั้นตัวละครแบบสรุปเลยนะครับ ว่าการมีตัวละครรองใน ไอ ดี เนี่ยมีผลยังไงกับตัวหลักบ้างนะครับ ที่จะทำให้ตัวละครหลักเราเติบโตขึ้น แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวซิกมาจะพาเพื่อนๆมาหาตัวที่เป็น Warehouse ก่อนนะครับ ที่จะเป็นการเปิดคลังในตัวละครเรานะฮะทีนี้ครับคลังตัวละครเรามันจะมีคลังของตัวละครโดยเฉพาะกับคลังทั่วไปก็เรียกว่าเป็นคลัง Account ดีกว่า คลังตรงนี้สามารถฝากของส่วนกลางได้นะครับ ในของที่มันไม่ผูกติดตัวละครนี้เรารู้จักเรื่องคลังสองคลังนี้แล้วครับ คลังตัวเองกับคลังทั่วไป เมื่อเรารู้จักคลังแล้วนะครับ ในการฟาร์มของนะครับ สังเกตว่าในส่วนของ dungeon ที่เป็นดันท้าทายในรังเนี่ย ตั้งแต่ดันเซอร์บิลัสนะครับ แล้วก็แมนติคอร์หรือดันในอนาคตเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการใช้ตัวกุญแจก่อนลงด้วยนะครับ โควต้ารอบนี้ต่างหากนะครับ แล้วก็ต้องใช้กุญแจในการลง อันนี้เราจะเรียกว่ากุญแจครับตัว Dark Overlord เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาจะหมดไปเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสร้างหลายตัวละครนะครับ เพราะว่าการฟาร์มกุญแจอย่างที่บอกเนี่ย อย่างซิกมาเอาตัวหลักมาฟาร์มกุญแจเนี่ยให้ตัวรองลงได้ด้วย หรือว่าเอาตัวรองมาฟาร์มกุญแจที่เซอร์บิลัสเนี่ยเพื่อที่จะส่งเข้าหาตัวหลักก็ได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่เราเล่นรอบครบการมีกุญแจมีไว้ทำไม เผื่อเราต้องการเล่นกับเพื่อนหรือแบกเพื่อนอะไรทำนองนั้นนะครับ ต่อให้ในส่วนของรอบตรงนี้นะครับจะครบแล้วก็ตามนะครับ แต่ เราสามารถนำกุญแจเนี่ยไปลงกับเพื่อนได้อีก แต่ว่าเราต้องมีกุญแจไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแบกเพื่อนเนี่ยเราต้องไปหากุญแจนะครับ ซึ่งกุญแจมันจะหมดไปถ้าหากว่าเราสแปมหลายๆรอบแล้วเราไม่ได้กุญแจมา ถามว่ากุญแจหาจากไหนใช่ไหมฮะ กุญแจก็หาจากพวกดันนี้เลยนะครับ ที่เป็น dungeon ในส่วนของเหวลึกที่เป็นเหวลึกพื้นที่ดับศูนย์ขึ้นไปนะครับ หรือดันท้าทายที่เป็นดันที่ชื่อว่า Chaos Rift นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งมีตัวละครเยอะนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของกุญแจมาเยอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวละครต่อ หนึ่ง ตัวละครจะมี Energy แบบฟรีๆเลย ห้าร้อย ต่อวัน หรือว่าถ้ารับโควต้า Energy ก็จะรวมเป็น หกร้อย ต่อวันนั่นเองครับ ถ้าแบบไม่ซื้อเพิ่มมานะ เพราะฉะนั้นกุญแจมันจะล้นมากๆเลยครับ เดี๋ยวท้ายคลิปซิกมาจะพาไปดูตัวรองของซิกมานะ และนอกจากการหากุญแจให้ตัวหลักนะครับ ก็ยังสามารถที่จะได้เหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ ดี เอ็น Point นะครับ โดยวิธีการก็คือเราเอาตัวรองหรือตัวหลักไปลงพวก Cerberus นะครับ พยายามลงสแปมอย่าง patch ตอนนี้มันก็ต้องพูดถึง Cerberus เนาะ เพราะว่า Cerberus เนี่ยคือ dungeon ที่เป็น dungeon สุดปลายของ patch แล้วนะครับ การมีหลายตัวลง Cerberus เนี่ยเราจะได้สิ่งนี้มาครับ มันเป็นตัว Material ในการทำชุด Cerberus เนี่ยที่ซิกมาใส่ก็ครบเซตแล้ว ทีนี้ถ้าใส่ครบเซตแล้วตัว Material เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เอาไปขายอย่างเดียว เพื่อที่จะได้ในส่วนของ ดี เอ็น Point นั่นเองนะครับ แล้วตัวรองก็ทำการขายได้ด้วย ให้แบ่งเป็นแบบนี้ครับ ตัวรองเนี่ยเราจะไม่รีบทำของในส่วนของการลง Cerberus นะครับ ของที่เราจะเอามาแลก Cerberus ใส่ให้ตัวรองคือของที่ผูกติดตัวละครเท่านั้น ส่วนของที่ไม่ผูกติดตัวละครเราก็ไม่ได้ส่งให้ตัวหลักเพราะตัวหลักเราครบและสมมุตินะ เราก็เอาไปขายเอาตัวนี้นั่นเองครับ ดี เอ็น Point เพื่อเอาไปใช้ใน patch หน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยใน patch ปลายของตอนนี้นะครับเราจะขายอุปกรณ์ Material ที่เป็นของ Cerberus ขายได้อย่างง่ายๆมากเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ Sigma เอาตัวหลักมาขายของตัวนี้ใช่ไหม ก็วางของจริงๆมันออกไปหลายชิ้นแล้วนะ แต่ว่าอย่างตอนนี้อะตัว name tag เนี่ยนะครับ drop มาจาก Cerberus เหมือนกันนะครับ ก็ขายได้ สองพันห้าร้อย เนี่ย Sigma ก็กดคำนวณปุ๊บนะก็ได้เงินเข้ามาแล้วนะครับอ่ามันจะขายง่ายมากอะไรที่มันเป็น Cerberus นะครับ แต่ว่าอะไรที่มันล้นจำนวนชิ้นอ่ะมันก็อาจจะต้องรอหน่อย เพราะว่าช่วงนี้คนเขาก็พยายามทำของ Cerberus นะครับ แต่มันจะได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับคนดู มันจะขายไม่ได้ตลอดนะครับ ยิ่ง patch ไปไกลหรือว่าดันอื่นมันเริ่มเปิดแล้ว Cerberus มันก็เริ่มมีคนสแปมง่ายขึ้น แล้วก็ของเริ่มออกมาเยอะตอนนั้นมันจะเริ่มฝืดๆ แต่ว่าถ้าช่วง patch เนี้ยรับรองว่าขายไปเถอะเดี๋ยวมันขายออกแน่นอนครับ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Cerberus แต่ว่ามันไม่ผูกติดกับตัวละครก็โยนโยนไปซะ ส่วนไอ้ตัวที่มันผูกติดกับตัวละครก็เอาไปแลกแค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวซิกมาจะพาไปดูตัวรองของซิกมาแล้วกันนะครับ อย่างตัวละครที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้ก็เติมไปประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ได้พลังประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตัวรองซิกมาที่บอกว่าเล่นเป็นสายฟรีเลยครับ ว่าเป็นยังไง Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ และนี่ก็คือหน้าต่างตัวละครของซิกมาซึ่งมีตัวที่สามและแต่ตัวที่สามยังปั้นไม่จบนะครับ มาดูตัวที่สองที่ซิกมาปั้นขึ้นมาดีกว่า ซิกมาจะชอบแบบเลือกปั้นพระที่เป็นตัวละครสายฟรีนะ เหตุผลที่ปั้นพระหรือ priest เนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถหาปาร์ตี้ง่ายๆครับในค่าพลังที่ต่ำๆนั่นเองอ่ะไปดูตัวละครตัวที่สองของซิกมานะ นี่ครับ เป็นพระขี่มอไซค์นะฮะอ่าบอกเลยว่าค่าคะแนนก็ตึงๆอยู่เหมือนกันอยู่ที่ หมื่น ตัวนี้จะเป็นตัวละครสายฟรี แต่บอกนิดนึงก็แอบเติมไปร้อยหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันมีแบบ สามสิบห้า เด้งไงสักประมาณสามแพ็คซิกมาก็เติมหมดเลยแต่เติมเนี่ยเพื่อเอาตัว cash ตัวเนี้ยส่งเข้าตัวหลักเพราะมันใช้ทาง account ไงอันนี้ไม่ต้องไปบอกใครนะถือว่าเป็นสายฟรีแล้วกันเนาะ อ่ะและอันนี้ก็เป็นตัวละครสายฟรีนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ หมื่น ซิกมาก็ทำเซตตัววัวแดงครบแล้ว นะครับอ่ามันก็จะได้ค่าพลังประมาณนี้เลย นะครับแล้วค่าพลังประมาณนี้สามารถลงเซอร์บิลัสได้แล้วเซอร์บิลัสเนี่ย rate ค่าพลังเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บวกครับถ้าทำเกิน เก้าพัน แล้วก็จะมีตี้รับเซอร์บิลัสนั่นเองอย่างซิกมาเล่นตัวนี้ใช่ไหม ซิกมาก็ท้าทายรังในส่วนของเซอร์บิลัสเนี่ยครบแล้ว ครบแล้วครับใช่ครบแล้วนะฮะซึ่งส่งของให้ตัวหลักตัวหลักก็เลยทำของไวนั่นเองที่เป็นของเซอร์บิลัสแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นของเซอร์บิลัสเลยนะแต่ว่าพอจะมีของบ้างเห็นไหมครับว่าของที่มันผูกติดตัวละครมันก็ยังอยู่กับตัวซิกมาอยู่ ครับก็พยายามหาของที่มันผูกติดมาทำแล้วกันส่วนของที่ไม่ผูกติดก็ขายทิ้งไปเลยครับเพื่อเอาเงินไปปั้นตัวหลักต่อ น้ำซับยังไม่พอนะครับในการลงดันที่ใช้ Energy มันจะได้ตัวเหรียญตีบวกนู่นนี่นั่นด้วยนะครับเราก็จะสามารถไปที่ในส่วนของ Warehouse นะครับเพื่อเปิดคลังแล้วก็ส่งสิ่งนี้ไปให้ตัวละครหลักพัฒนาได้นั่นเองครับนี่ไง นี่ไงนะนี่สามารถส่งในส่วนของซิลได้ด้วยนะฮะเพื่อเอาให้ตัวหลักไปผสมก็ยังได้ นะครับนี่ส่งตัวแบบหิน option ยังส่งได้นะถ้ามันบอกว่าผูกติดตัวละครนี่คือส่งไปไม่ได้แล้ว อ่าก็ยิ่งถ้าเราเล่นหลายตัวมันก็จะมีสิ่งพวกนี้หลายอันนั่นเองครับไอตัวที่มันเป็นกุญแจลงดันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเล่นหลายตัวล้นๆแบบลงไม่ทันแน่นอนและสิ่งสุดท้ายที่อยากบอกไว้นะครับในการเล่นตัวละครรองนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับซิกมายังคงใช้คำว่าสายฟรีอยู่นะครับเพราะว่าซิกมาเติมเงินเนี่ยนะครับในส่วนของสามสิบห้าบาทมันจะเป็นแพ็คเด้งระหว่างเราเลเวลระหว่างทางแพ็คพวกนั้นมันจะคุ้มมากๆเลยครับการเติมแพ็คพวกนั้นนะครับมันจะได้ cash ในราคาสุดคุ้มแล้วก็นำ cash พวกนั้นนะเข้าเป็น ไอ ดี บัญชีใช่ไหมเพราะว่ามัน รวมทั้งเขาอยู่แล้วตัว cash เนี่ยนะครับเราก็เติมสามสิบห้าบาทจากการเล่นตัวใหม่สามตัวด้วยกันนะครับก็จะทำให้มี cash อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับที่จะเอาไปทำนู่นทำนี่ให้ตัวละครหลักเติบโตได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการส่ง cash เข้าตัวหลักแล้วกันเนาะส่วนตัวรองก็อาจจะมีผลพลอยได้จากการเติมแพ็คสามสิบห้าบาทเช่นไอ้พวกหินตีบวกนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนั้นซิลเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นแบบไม่เรียกว่าสายฟรีสายร้อยบาทก็ได้ครับสามสิบห้าบาทประมาณสามแพ็คเอาละครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจในเรื่องของการทำตัวละครรองหลายๆตัวแล้วกันนะครับว่ามันมีผลต่อตัวละครหลักยังไงแต่ว่าถ้าใครมีทริคดีๆเอามาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีทริคดีๆอะไรมาแนะนำก็ฝากกดไลค์ไว้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ